ปุณณจะปรังภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุ ทยถาปีปัสสยะสรีรัง เหมือนกับว่าจะพึงเห็นสรีระนี้ สิวะติกายะจติทัง ที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้า อติสังคลิกัง เป็นร่างกระดูก อปาคตมังสโลหิตัง ปราศจากเนื้อและเลือดแล้ว นะหารุทัมปันทัง แต่ยังมีเส้นเอ็นผูกมัดอยู่ โสอิมาเมวะกายังอุปสังหรติ เธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้นี่แหละว่า อยัมปิโคกายโย ถึงแม้ร่างกายอันนี้เล่า เอวังธัมโม ก็ต้องมีความเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา เอวังภาวี คงต้องเป็นอย่างนี้ เอวังอนัตติโตติ ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ ดังนี้ อิติอาชัตตังวากายเยกายานุปัสสีวิหรติ ดังนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในบ้าง พหิทาวากายเยกายานุปัสสีวิหรติ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายนอกบ้าง อาจตาพหิทาวากายเยกายานุปัสสีวิหรติ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกาย ทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง สมุทัยธรรมานุปัสสีวากายตมิงวิหรติ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา คือความเกิดขึ้นในกายบ้าง วยธรรมานุปัสสีวากายตมิงวิหรติ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา คือความเสื่อมไปในกายบ้าง สมุทัยวยธรรมานุปัสสีวากายตมิงวิหรติ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา คือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง อันติกายโยติวาปนัสสะตติปัจจุปติตาโหติ ก็หรือสติว่ากายมีอยู่ เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น ยาวะเทวายนามัตตายา แต่เพียงสักว่าญาณคือความอย่างรู้ ปฏิสตินามัตตายา แต่เพียงสักว่าเป็นที่อาศัยระลึก อนิจติโตจะวิหรติ เธอย่อมมีสันดานันตนาและทิฏฐิ ไม่อาศัยอยู่ด้วย นะจะกินจิโลเกอุปาทิยติ ย่อมไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลกด้วย เอวัมปิภิกขเวภิกขุกายเยกายานุปัสสีวิหรติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่ อย่างนี้แล